ให้อาหารช้างนะคะ ใจบุญสุนทาน ให้อาหารช้างนะคะ ใจบุญสุนทาน ตายแล้ว อุ๊ยตายแล้วตายแล้ว ช้างตกมันเหรอ ตกใจเลย
คิดว่าออยโดนชนไปแล้วนะคิดว่าบิวโดนชนหาไม่เจอเมื่อกี้ ตกใจเลยชนคน ผมมือสั่นเลย มือสั่นเลยกำลังดูเลยอยู่อย่างนี้
กลายเป็นเรื่องระทึกที่จังหวัดสุพรรณบุรีอีกแล้ว เมื่อแม่ช้างคลั่งไล่ทำร้ายคนที่มาเที่ยวชมงานประจำปีอนุสรณ์ดอนเจดีย์จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บ 4 ราย โดยเหตุการณ์นี้มีคนถ่ายคลิปไว้ได้ด้วย ท่ามกลางเสียงตกใจกรีดร้องจากประชาชนที่มาร่วมงาน ต่างวิ่งหนีกันอลหม่านหลังเกิดเรื่องนี้ขึ้น ทั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายปกครองต่างรีบเข้ามาระงับเหตุ เช่นเดียวกับควานช้างก็พาช้างให้ถอยห่างจากคน โดยมีการปิดกั้นจุดเกิดเหตุ เพื่อให้รถพยาบาลเข้ามา และให้ประชาชนถอยห่าง เพราะกลัวว่าแม่ช้างอาจจะเกิดอาการคลั่งขึ้นมาอีกได้ พยานบางรายเผยว่าเหตุที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นเพราะแม่ช้างเกิดตกมันหรือไม่ แต่พยานอีกส่วนหนึ่งเผยว่าแม่ช้างกับลูกช้างคู่นี้ถูกนำมาแสดงโชว์งานประจำปีอนุสรณ์ดอนเจดีย์และงานกาชาดจังหวัด ซึ่งจัดแสดงระหว่างวันที่ 18 มกราคม ถึง 1 กุมภาพันธ์ ซึ่งในคืนที่เกิดเหตุนี้จะเป็นคืนที่ 3 ซึ่งจะมีการแสดงชนช้าง จึงดึงดูดประชาชนให้มาร่วมชมเป็นจำนวนมาก ขณะที่ช้างแม่ลูกกำลังจะเตรียมตัวไปแสดงนั้น ทางควานช้างและเจ้าหน้าที่ก็ได้พาออกมาตรงทางเข้างาน มีคนเข้าไปเล่นกับลูกช้างที่น่ารักออดอ้อนอย่างมาก อย่างไรก็ดี ขณะที่คนกำลังแหย่ลูกช้างอยู่นั้น ตัวแม่เกิดอาการคลั่งโมโหอย่างฉับพลัน เอางวงฟาดกระทืบคนที่อยู่ใกล้ๆจนกระเด็นล้มไปกองกับพื้น ได้รับบาดเจ็บถึง 4 รายด้วยกัน ทางเจ้าหน้าที่ได้พาตัวคนเจ็บ 3 รายส่งโรงพยาบาลดอนเจดีย์ ส่วนอีก 1 รายนำส่งโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช เนื่องจากอาการสาหัสมาก โดยคนเจ็บที่อาการสาหัสนั้นเป็นคุณยายอายุ 78 ปีแล้ว โดนงวงช้างฟาดเข้าที่หัวจนแตก มีอาการเลือดออกในสมอง ขณะนี้อยู่ในห้อง ICU อย่างไรก็ดี ผู้บาดเจ็บรายอื่นๆ ก็ยังมีอาการน่าวิตก เพราะมีหญิงอายุ 58 ปี ที่ต้องผ่าตัดกระดูกต้นขาขวา เพราะโดนงวงฟาดจนหัก ส่วนอีกรายตับและปอดก็ได้รับการฟกช้ำ หลังทีมแพทย์ตรวจสอบอาการแล้ว จึงมีคำสั่งให้พาตัวคนเจ็บทั้งหมดไปรักษาที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชในทันที เพื่อให้ได้รับการดูแลจากหมอที่มีอุปกรณ์พร้อมกว่า ทั้งนี้หลังเกิดเรื่องได้มีคลิปว่อนหราในโลกออนไลน์เพราะเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก โดยต่างถามหาคนรับผิดชอบ เพราะความปลอดภัยในการจัดงานย่ำแย่มาก ช้างมาทำร้ายคนแบบนี้ ทุกฝ่ายต่างรอให้ทางจังหวัดออกมาแถลงข่าว ชี้แจงข้อเท็จจริง โดยหลังจากเกิดเรื่องทางจังหวัดก็ยังไม่ได้แถลงข่าวในเหตุระทึกขวัญนี้แต่อย่างใด นั่นทำให้คนในโลกออนไลน์ต่างแสดงความไม่พอใจเป็นอย่างมาก แต่เชื่อได้ว่าพอสื่อนำเสนอข่าวไปก็คงจะต้องมีคำแถลงชี้แจงอะไรออกมาอย่างแน่นอน เราก็ได้แต่หวังว่าผู้บาดเจ็บทั้งหมดจะอาการดีขึ้น และทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะหามาตรการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้อีก เพราะงานยังมีจนถึงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ซึ่งจะต้องมีช้างเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างแน่นอน สำหรับคำแนะนำในเรื่องนี้ก็ต้องยอมรับว่าในช่วงอากาศร้อน เราก็อย่าไปแหย่ช้างเป็นอันขาด เพราะต้องอย่าลืมว่านี่คือสัตว์ใหญ่ หากโมโหขึ้นมาแม้แต่ควานช้างก็ยังเอาไม่อยู่ เรียกว่าสู้แรงไม่ไหว ที่สำคัญการเข้าไปใกล้ลูกช้างนั้นต้องระวังด้วย เพราะแม่ช้างอาจจะไม่พอใจ จนเผยสัญชาตญาณความผูกพันทำร้ายคนที่เข้าใกล้ลูก เพราะคิดว่าอีกฝ่ายจะมาทำร้าย ดังนั้นก็ขอเตือนว่าอย่าเข้าใกล้ช้างเป็นอันขาด ที่สำคัญทางผู้รับผิดชอบก็ต้องมีมาตรการป้องกันให้ดีกว่านี้ เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ระทึกขวัญแบบนี้อีก เพราะเราไม่รู้ว่าครั้งหน้ามันจะรุนแรงยิ่งไปกว่านี้หรือไม่ จึงขอให้กรณีนี้เป็นอุทาหรณ์ครั้งสุดท้ายในสังคมไทย
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ